สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Air สิบสาม นิ้ว เอ็ม วัน นะครับ โมเดลเป็น เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ เครื่องนี้ส่งเข้ามาในการเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับผมก็ได้ทำการแกะเครื่องเช็คดูเบื้องต้นนะครับ
วันนี้ไม่ไม่ค่อยอยู่ครับ
เพราะว่าเป็นในส่วนของตัว เมนบอร์ดนะครับผม ก็คือ
เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ไหมครับพอดีผม
เป็น ตัวนี้นะครับผม อ่าอันนี้เป็นหน้าตาของตัวเมนบอร์ดเครื่องรุ่นนี้นะครับ
เป็นเป็นเป็นวันอาทิตย์
อ่า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซี
อาทิตย์ได้ไหมครับอาทิตย์ช่วงเย็นช่วงนี้ได้
พี ยูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิปพี เอ็ม ยู ชิป Power นะครับ ไอ ซี สอง ไอ ซีชาร์จนะครับจะอยู่ข้างซี
อ่าเย็นนี้ได้ได้ถึงกี่โมงอะครับ
พี ยูเลยนะครับและนี่จะเป็นชิป แนน นะครับ ก็
ช่วงเย็นนี้ได้ถึงกี่โมง
จากที่ไล่เช็คไฟแล้วก็เช็คระบบไปนะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของจุดที่ช็อตนะครับ เป็นในส่วนของตัวชุด อ่าสามวี
สี่โมงเย็นได้ไหม
สามเอ โอ เอ็น นะครับผม ชุดนี้เป็น วี ดี ดี main นะครับผม
ใช่ครับ
ตัวลายนี้ช็อตทั้งลายเลยนะครับ จุดที่เจอก็จะเป็นบริเวณหลังตัว ชิป power นะครับ ตรงนี้ชิป power จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวที่ช็อตเนี่ยมันจะอยู่แถวบริเวณหลังด้านชิปจุด power นะครับตรงนี้นะครับผม
ได้ครับ
ก็แก้ไขจุดนี้ไป ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม การชาร์จไฟก็ชาร์จได้นะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้จบงานนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ MacBook อาการเปิดไม่ติดนะครับ สามารถส่งให้ร้าน Smile I T Service ดูแลให้ได้ แล้วก็ก่อนจากกันไป
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอฝากร้านไปด้วย ตอนนี้มี สิบ สาขาแล้ว อยู่ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลย
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ